วันนี้นะครับพวกเราจะไปงาน FIZZ Up the Town ชวนกันซ่ายกเมืองกับ Pepsi ถ้าเราจะไปซ่าเนี่ยอยากไปซ่าที่ไหนกันครับ
ขอบเขตมากขนาดนั้นเฮ้ยไปซ่าที่ไหนอ่ะไอ้หนู
ถ้าจะให้เลือกไปซ่าจะไปซ่าที่ไหนฮะ
คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
At last but not least
สวัสดีครับพวกเรา
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ATLAS but not least Special
วันนี้นะครับพวกเราจะไปงาน FIZZ Up the Town ชวนกันซ่ายกเมืองกับ Pepsi
หยิบเป๊ปซี่แล้วไปซ่าสะสมด้วยกันนะคะ
ATLAS to the beat, made it, made it, made it. We are shit like grenades. ระเบิดไฟนี่ตัวมันแรงจนเกินจะ manage.
Rolling like I'm ready, love it when I'm savage. Top of the food chain, you know I'm the villain.
Play me fire.
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Erwin และภูมินะครับ เราจะไปถามวง PRETZELLE กันนะครับว่าถ้าจะชวนกันไปซ่าเนี่ย PRETZELLE เนี่ยจะไปซ่ากันที่ไหนบ้าง เพราะอะไรยังไง สวัสดีครับ
ต้องชอบแบบไหน
เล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 
โอเค
แนะนำตัวหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา PRETZELLE
คำถามคือ ถ้าเราจะไปซ่าเนี่ยอยากไปซ่าที่ไหนกันครับอ่า
มันตอบได้ขอบเขตมากขนาดนั้นเฮ้ยไปซ่าที่ไหนอ่ะไอ้หนูไปซ่าที่ทะเลเพราะว่าเลเลเล
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี
คำตอบที่ดีครับ ขอบคุณ PRETZELLE มากนะครับ
เธอเป็นคน lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร
ขวาซ้ายขวาซ้ายแกะมาทุกเพลงแกะมาทุกเพลงตัวตึง T-POP ล้อเล่นล้อเล่น
ตัวตึง T-Pop
ทำไมเต้นเพลงคนอื่นแล้วพริ้วเชียร์พอเพลงตัวเองดูงงๆนะ
เพราะว่าเราตั้งใจมากไงหมายถึงว่าเพลงตัวเองอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะแม่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตั้งใจซ้อมเพลงคนอื่นอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาเพลงตัวเองเราอาจจะลืม detail เล็กน้อยๆไปเราก็เลยแบบต้องเขาเรียกว่าทวนทวนนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังเต้นได้อยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมปะปะ
ถูกข้างนะ
ถูกข้าง
ไงเพื่อน ครับผมนะตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่คินครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากตัวด้วยนะฮะอยากเป็น ATLAS มาก
สบายมากเลยครับ
ATLAS คนที่แปด
ได้ได้
มันได้อยู่แล้ว
แล้ว
วันนี้เรามีคำถามครับครับผมคำถามก็คือ
คำถามก็คือถ้าเกิดจะไปซ่าที่ไหนจะไปซ่าที่ไหนฮะคำถามแปลก
ๆคำถามแปลก
ๆถ้าเลือกจะไปซ่าได้อยากจะไปซ่าที่ไหน
ก็ถ้าเลือกที่จะไปซ่าได้ก็อยากให้ไปซ่าที่ค่ายมานะผมตอนนี้ค่ายมามีอ่าคาเฟ่ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ใช่วันไหนที่ผมว่างๆก็อาจจะได้เจอบาริสต้าเป็นผมแล้วซ่ากันได้นะฮะ
งั้นพวกเราไปบ้างได้ไหมครับ
ได้แล้วเราก็ไปหน้าเคาน์เตอร์ไปเจอพี่คินแล้วก็คิดซีคิดซี
คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยครับแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่งดูก็รู้ว่าเธอมีใจ
ได้ได้ได้
หยุดความคิดไม่ได้แล้วจะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนหัวใจวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนโยก ดูก็รู้ว่าเธอมีใจ เล่นไป โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับน้องเดียและน้องดีดีนะครับ
ถ้าเลือกไปซ่าได้เนี่ยอยากไปซ่าที่ไหนครับ
อ่ะ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นปีก็จะเลือกมาซ่าที่สยามนะคะ
ซ่าที่สยาม
ทำไมครับทำไม
เขาก็เป็นเด็กสยามด้วยแล้วก็มีพื้นที่ให้เต้นเยอะด้วยแล้วก็จะไปซ่าด้วยกัน ของเดียจะไปซ่าที่ทะเล
เพราะว่า
เพราะว่าทะเลจะได้บอกว่าสู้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 
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ขอบคุณมากๆครับ
ส
วัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ตอมมี่สามตัวแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกมาสามตัวแม่ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆสามตัวแม่ค่ะ
สวัสดีครับเจนสามตัวแม่ครับ
วันนี้เรามีคำถามครับ คือถ้าเลือกให้ไปซ่าจะไปซ่าที่ไหนครับ
ซ่าที่ไหนดี
เออ
ก็ที่นี่ไงเออก็ต้องที่นี่สยามอยู่แล้วเพราะเรามันเรามันเด็กอย่างวัยรุ่นอย่าง
ไม่แต่จริงๆอะไปที่ไหนก็ซ่าได้หมด
เพราะเรามีเป๊ปซี่ไง
ขอบคุณครับ
เธอเป็นคน lonely lonely
เลือกกรอบก่อนเลือกกรอบ
ไปเลยนี่แหละ
ผมมีสิบหกป่ะ เฮ้ยมันต้องอยู่ในนี้
ไม่เป็นไร ใจ but can't get you out of my mind. Lonely, lonely, yeah. Yeah, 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 yeah.
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับพ็อกซี่นะครับผมถ้าจะให้เลือกไปซ่าจะไปซ่าที่ไหนครับ
เอานี้ว่าไงน้อง
เลยว่า
เอานี้เหรอซ่าในห้องเต้นเลยฮะ
เฮ้ยทำไมปกติซ่าไงในห้องเต้น
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับในต้องไปซ่าในห้องเต้นเนี่ย
วิกเตอร์ครับวิกเตอร์ครับ
ซ่าที่สยามสแควร์วันกับเป๊ปซี่เป๊ปซี่
เฮ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
แล้วคนหลังๆเหลืออะไรกินวะ
อะไรกินมาฮะ
โอ้เป็นซ่าในที่มืดๆดีกว่าครับผม ลึกลับลึกลับลึกลับนะครับแบบว่าแบบมองไหมมืดๆมองไม่เห็นไงแบบว่ามัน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 มีไฟนิดหน่อยไฟนิดหน่อย
ครับก่อนนะฮะ
มาซ่ากับวิกเตอร์ครับกับเป๊ปซี่ครับ
เอาแล้วทัชคุณนะฮะ
ไปซ่าที่ทะเลครับทะเลมันซ่า
ได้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 ซ่าคนเดียวซ่าคนเดียวจะน้อยไปขอซ่าทั้งพ็อกซี่และ ATLAS ดีกว่า
เฉียบขาดเฉียบขาดสุดยอดนะครับ
แล้วมิวออนมิวออนมิวออนเดี๋ยวมาซ่าที่ไหนครับ
ผมอยากซ่ากับพ็อกซี่ที่นี่เลยครับ
เราไปซ่ากันดีกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่
วิกตอเรีย
วิกตอเรียนะครับผมคำถามมาถามพี่ว่า
ว่า
ถ้าเกิดพวกเราจะพาไปซ่าพี่จะไปซ่าที่ไหนครับผม
วัดวัด
ไปเขา
ใช่
ที่วัดเหรอพี่
ใช่ไปซ่าที่วัดเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเพราะว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปที่ไหนต้องซ่าสุดเหวี่ยงขนาดไหนแค่เราทำจิตใจให้สงบเราก็ซ่าได้
อ๋อเออดีว่ะเท่ดี
ใช่มันสนุกมันสนุกเวลาเห็นเณรวิ่งอ่ะเวลาเห็นเณรวิ่งอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอ
วันนี้พูดเลยว่าสนุกมาก
ใช่
สนุกไหมสนุก
มาก
อยากจะชวนทุกคนนะมาซ่าไปกับพวกเราซ่าไปกับเป๊ปซี่
ใช่ออกมาซ่าด้วยกันนะครับ
At last but not least.